ครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเป็นเด้
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจวงดนตรีเพชรฉางข้าวบ้านหนองฮีค่ะ
อ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเครื่องเสียงท่านผู้ใหญ่ชาติสยามสมบัติกำไรผู้ใหญ่บ้านหนองฮีหมู่สิบสองนะคะ โอเคค่ะขอบคุณพี่น้องบ้านเราทุกคนนะคะเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คณะ เพชร สางข้าวนะครับจากตำบลหนองอีนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ ขอบคุณคณะคุณครูกศนทุกๆอำเภอนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง เครื่องเสียงยังไม่ได้เก็บนะครับก็ขอเชิญคุณครูแตน จากท่าพนมมาเขื่อนลำปาวให้ฟังหน่อยงั้นไม่ให้กลับนะครับ